สวัสดีครับ ผมนายอภิชาติ พรหมเป็นสุขนะครับ รหัสนักศึกษา หกสามสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสี่ ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการปลูกผักสวนครัวนะครับ การปลูกผักสวนครัวนะครับ แบบแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ คือการปลูกผักแนวรั้วบ้านนะครับ การปลูกผักในพื้นที่ของเรานะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ และยังสามารถนำผักที่เรามาปลูกนะครับนำมาขายได้ เพื่อได้ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ และในเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ในปัจจุบันเรายังนำพืชผักสวนครัวนำมาต้มยารับประทานต้านโควิดได้อีกด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมานำเสนอปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการปลูกผลไม้ไว้รับประทาน ถ้าเหลือจากการรับประทานแล้วเราสามารถนำไปขายเพื่อเพิ่มรายได้ได้ค่ะ ในสวนของดิฉันนะคะ จะปลูกผลไม้ด้วยกันสามอย่าง ได้แก่มะม่วง มะขาม และกล้วยค่ะ มะม่วงนะคะ เราสามารถทำเป็นมะม่วงกวนได้ค่ะ ส่วนมะขามนะคะ สามารถเอามาทำเป็นมะขามเปียก เพื่อประกอบอาหารและนำไปขายได้ค่ะ ส่วนกล้วยนะคะ สามารถสร้างอาชีพได้ค่ะ โดยการนำกล้วยไปทอดหรือตากแดด แล้วนำไปขายแถมยังเป็นอาชีพที่สุจริตด้วยนะคะ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันระบาดหนัก จึงทำให้ไม่มีงานทำตกงาน ทุกคนต้องแยกย้ายกันกลับบ้าน ซึ่งต้องอยู่บ้านทำให้ไม่มีรายได้ จึงนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยการเลี้ยงไก่ ไก่สามารถเพิ่มรายได้ด้วยการนำไก่ไก่ไข่ไปขาย และนำไปแปรรูปเป็นอาหารคาวและของหวานได้
วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของบ้านดิฉัน คือน้ำหมักรักโลก ทางบ้านของดิฉันได้มีการเปิดร้านอาหาร และมีเศษอาหารที่เหลือทิ้งจากที่ลูกค้ารับประทานแล้ว ดิฉันจึงมีแนวคิดว่านำเศษอาหารเหล่านั้นมาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพ และยังได้ลดต้นทุนในการซื้อ และยังได้แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้าน และนำน้ำหมักชีวภาพนั้นไปขายเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวได้อีก
สวัสดีครับ ผมนายมงคลดอกไม้ทอง รหัสนักศึกษา หกสามสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอหลักเศรษฐกิจพอเพียง ผมได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของผม โดยที่ผมได้นำพืชผักสวนครัวที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันมาปลูกเพื่อประกอบอาหาร เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในแต่ละวันของผม และจะได้เงินที่ใช้ในแต่ละวันเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะสามารถเก็บเงินเอาไว้สำรอง อีกทั้งยังเสริมสร้างวินัยในการอดออมของผมอีกด้วย ขอบคุณครับ